คุณธรรมเยาวชน คำปราชญ์คนโบราณสอน กตัญญูปรองดองก่อน สองสำรวม ซื่อสัตย์นา มอบรักแก่ผู้คน ฝึกฝนตามผู้เมตตา แรงเหลือมีเวลาเร่งศึกษาคุณธรรมกัน พ่อแม่ท่านเรียกหาอย่ารอช้ารีบรับขาน พ่อแม่ท่านสั่งการอย่าเกียจคร้านทำเร็วไว พ่อแม่ท่านสอนสั่งจงเชื่อฟังอย่างตั้งใจ พ่อแม่ท่านติใครนิ่งฟังไว้เป็นเด็กดี ยามหนาวเฝ้าห่มผ้ายามร้อนหนาเฝ้าพัดวี ยามเช้ากล่าวสวัสดียามค่ำที่นอนจัดแจง ก่อนออกต้องบอกกล่าวตอนกลับเข้าต้องแถลง ที่พักเป็นหลักแหล่งไม่เปลี่ยนแปลงงานร่ำไป เรื่องราวแม้เล็กน้อยจงอย่าปล่อยทำตามใจ ไม่บอกพ่อแม่ไว้ผิดวินัยของเด็กดี สิ่งของแม้เล็กน้อยจงอย่าคอยแอบลักหนี พ่อแม่รู้ไม่ดีท่านจะมีความเสียใจ สิ่งใดที่ท่านชอบรีบส่งมอบหามาให้ ที่ท่านไม่ชอบใจรีบห่างไกลไม่กระทำ หากป่วยทางกายาท่านทุกข์กว่ากังวลซ้ำ หากป่วยคุณธรรมท่านชอกช้ำเพราะอับอาย พ่อแม่รักเอ็นดูกตัญญูเป็นเรื่องทำง่าย พ่อแม่ไม่สนใจกตัญญูได้คือเมธา หากพ่อแม่ทำผิดหาทางคิดทัดทานหนา ยิ้มแย้มบนใบหน้าเจรจาอ่อนโยนหนอ หากท่านไม่รับฟังหาทางยั้งทัดทานต่อ คุกเข่าอ้อนวอนขอท่านว่าก็ไม่เกี่ยงงอน ยามพ่อแม่เจ็บป่วยชิมยาด้วยตนเองก่อน ดูแลไม่ถ่ายถอนเฝ้าที่นอนไม่ห่างกาย ยามพ่อแม่วายชนในกมลโศกเสียใจ เป็นอยู่ให้เรียบง่ายเล่าอบายงดเว้นพลัน งานศพธรรมเนียมชอบงานครบรอบกราบไหว้ท่าน เคารพนบเพียรหมั่นราวท่านนั้นยังคงอยู่ ผู้พี่รักเมตตาผู้น้องหนาเคารพรู้ พี่น้องปรองดองอยู่กตัญญูจึงเกิดได้ ไม่ยึดติดทรัพย์สินขัดใจสิ้นมลายหาย อดกลั้นคำว่าร้ายความโกรธคลายสลายไป การดื่มกินอาหารทั้งการนั่งและเดินไป ต้องเลี่ยงให้ผู้ใหญ่ผู้อ่อนวัยสมควรตาม ผู้ใหญ่เรียกหาใครต้องรีบไปตามหาถาม หากเขาไม่อยู่ย้ำพึงจดจำรับเรื่องแทน การทักทายผู้ใหญ่ชื่อตรงไม่เรียกดูแคลน เคารพนอบน้อมแสนไม่หานแม้นอวดเทียบตาม บังเอิญพบผู้ใหญ่รีบเข้าไป ทักทายถาม หากท่านไม่กล่าวความถอยกายงามยืนนิ่งไว้ ต้องลงจากหลังม้าลงรถมาเพื่อทักทาย รอจนท่านผ่านไปลับตาไซค่อยเดินทาง ผู้ใหญ่ท่านยืนอยู่ผู้น้อยรู้ไม่ควรนั่ง ท่านนั่งพึงนิ่งฟังรอท่านสั่งค่อยนั่งลง พูดต่อหน้าผู้ใหญ่น้ำเสียงให้ลดเบาลง หากเบาเกินไปคงไม่เหมาะจงจำให้ดี เข้าพบอย่าเดินช้ายามถอยลาอย่าเร็วรี่ ถามไถ่ยืนตอบดีสายตานี้สงบเพลา เคารพบิดาใครเปรียบดั่งใช่บิดาเรา ทำต่อพี่น้องเขาเปรียบดั่งเราพี่น้องรัก ตอนเช้าจงรีบตื่น ตอนกลางคืนอย่ารีบพัก แก่เฒ่ามาเร็วนัก รักษาเวลาให้ดี ตื่นเช้าให้ล้างหน้า แปรงฟันหนา บ้วนปากนี้ ขับถ่ายเสร็จทุกที ล้างมือนี้สะอาดไว้ สวมหมวกต้องให้ตรง กระดุมจงทุกเม็ดใส่ ถุงเท้ารองเท้าไซส์ผูกเชือกให้แน่นพอดี เสื้อผ้าหมวกถอดออกไม่ต้องบอกเก็บเข้าที่ ทิ้งเรี่ยราดไม่ดี เสื้อผ้านี้เปรอะเปื้อนได้ เสื้อผ้าเน้นสะอาดไม่ฉูดฉาดหรูเกินไป กาละเทศะให้เหมาะสมในฐานะตน เรื่องการกินอาหารไม่เลือกทานของชอบตน กินพอสมเหตุผลไม่อิ่มจนเกินพอดี ผู้ที่ยังวัยเยาว์อย่าดื่มเหล้าสูบบุหรี่ ตอนเมาสติไม่มีหมดราศีด้อยค่าลง ยามเดินให้สง่า ยามยืนหนาตัวให้ตรง คารวะโน้มตัวลง กราบไหว้จงเคารพจริง ไม่เหยียบประตูหนา ไม่พักขาผนังพิง ไม่เหยียดแขนขาทิ้ง ยามนั่งนิ่งไม่โยกกาย เปิดปิดม่านหน้าต่าง อย่าเสียงดังระวังไว้ เดินเลี้ยวมุมกว้างไซไม่ไปชนโต๊ะเก้าอี้ ถือภาชนะว่างเหมือนกับวางของเต็มมี เดินเข้าห้องว่างนี้เหมือนกับมีผู้คนอยู่ ทำงานอย่ารีบร้อน ความรีบซ่อนผิดพลาดอยู่ ไม่กลัวลำบากสู้ไม่เผลอดูเบาเรื่องง่าย ที่มีเสียงสับสนอย่าปะปนอย่าเข้าใกล้ เรื่องมิจฉาเลวร้ายอย่าใส่ใจอย่ารับฟัง ก่อนเข้าบ้านผู้ใดจงถามไปใครอยู่บ้าง ก่อนเข้าห้องทุกครั้งส่งเสียงดังแสดงตน เขาถามนั่นใครหรือจงแจ้งชื่อนามของตน ไม่ตอบฉันเองจนฟังสับสนไม่รู้ใคร เมื่อหยิบใช้สิ่งของขอเจ้าของยอมยกให้ หากหยิบไม่ถามไถ่ขโมยไซไม่ต่างกัน เมื่อยืมของผู้อื่นควรรีบคืนในเร็ววัน คราวหลังหากคับขันขอยืมนั้นไม่ยากไป เมื่อเอ่ยกล่าววาจามีสัจจะเชื่อถือได้ คดโกงโกหกไปจะใช้ได้อย่างไรกัน พูดมากเรื่องเป็นร้อยสู้พูดน้อยดีกว่ากัน พูดแต่ความจริงนั้นไม่ปอปั้นไม่ยกยอ คำปลิ้นปล้อนชั่วร้ายคำหยาบคายคำเสื่อมส่อ ต่ำทรามเคยชินก่อละเว้นหนอทั้งพูดธรรม ไม่เห็นด้วยตนเองไม่ควรเร่งด่วนพูดนำ ไม่รู้จริงจงจำอย่าเพลี่ยงพล้ำปล่อยข่าวไป เรื่องที่ไม่ดีงามไม่รับคำใครง่ายๆ หากเราสัญญาไปความผิดไซทุกกรณี ไม่ว่าพูดอะไรชัดเจนไว้รื่นฤดี ไม่พูดเร็วเร่งรีไม่อู้อี้บ่นพึมพำ คนนั้นพูดเรื่องดีแต่คนนี้ร้อยเล่ห์คำ ไม่เกี่ยวกับตนจำอย่าได้นำมาใส่ใจ เห็นผู้อื่นทำดีตามอย่างที่เขาทำไว้ แม้ว่ายังห่างไกลจงตั้งใจถึงสักวัน เห็นผู้อื่นทำชั่วย้อนมองตัวสำรวจพัน หากผิดแก้ไขทันไม่ผิดหมั่นระวังนา ความรู้คุณธรรมศิลปะล้ำเลิศปรีชา ไม่เทียมผู้อื่นหนาภาคเพียรพาตนผลักดัน อาภรณ์เครื่องสวมใส่ของกินใช้น้ำอาหาร ไม่เทียมผู้อื่นนั้นอย่าอายกันอย่าตัดพ้อ คนเตือนเราโกรธเขาคนชมเรากลับชอบพอ เพื่อนเลวเข้ามาหนอเพื่อนดีท้อตีจากไป คนชมเราหวาดหวั่น คนเตือนหมั่นรับฟังไว้ คนดีที่จริงใจย่อมจะใฝ่มาใกล้ชิด ทำผิดไม่เจตนานั้นเรียกว่าทำพลาดผิด ทำผิดโดยตรองคิดนั้นเรียกผิดบาปชั่วร้าย ผิดแล้วยอมแก้จำไม่ผิดซ้ำอภัยได้ ผิดแล้วอำพรางไว้ความผิดใหญ่เป็นหลายเท่า ไม่ว่าจะเป็นใครต้องใส่ใจและรักเขา แผ่นฟ้าปกปักเราแผ่นดินเล่าชุบเลี้ยงมา ผู้มีคุณธรรมบารมีนำเกียรติก้องฟ้า สิ่งที่คนศรัทธาใช่กายาภายนอกไม่ ผู้มีความสามารถความเก่งกาจพาชื่อไกล สิ่งที่คนเลื่อมใสนั้นหาใช่การอวดตน เรามีความสามารถอย่าได้อาจเห็นแก่ตน ผู้อื่นสามารถล้นอย่าเป็นคนชอบวิพากษ์ อย่าประจบคนรวยอย่าหยิ่งด้วยเขาจนยาก อย่านายสิ่งเก่ามากอย่าหลงรักชอบสิ่งใหม่ คนเขาธุระยุ่งอย่าได้มุ่งรบกวนไป คนไม่สบายใจอย่ากวนใจด้วยวาจา ข้อบกพร่องของเขาอย่าได้เฝ้าเผยออกมา เรื่องส่วนตัวเขาหนาอย่าพูดจาแพร่งพรายไป สรรเสริญความดีเขาเหมือนกับเราทำดีไว้ เขารู้เราชมไซคือแรงใจให้ยิ่งทำ ประกาศความผิดเขาเหมือนกับเราทำผิดซ้ำ ยิ่งทียิ่งอาจนำเคราะห์ภัยซ้ำเติมคนได้ เตือนคนให้ทำดีบ่มเพาะชี้หลักธรรมให้ เขาผิดไม่เตือนไซทั้งสองฝ่ายพร่องในธรรม การรับหรือการให้คุณค่าไซแตกต่างย้ำ การให้มากควรทำ การรับจำควรน้อยไว้ เรียกร้องอะไรเขาถามตนเล่ายินดีไหม หากเราไม่ชอบใจไม่ควรไปยื้อยุดต่อ บุญคุณต้องตอบแทนความเคืองแค้นจงลืมหนอ แก้แค้นจงหยุดพอแทนคุณต่อยาวนานตาม ปฏิบัติต่อเบื้องล่างวางตนอย่างน่าเกรงขาม ไม่แข็งจนเกินงามเมตตาตามคู่อภัย หากใช้แต่อำนาจเขาไม่อาจยอมรับได้ นำหลักเหตุผลใช้ผู้อื่นไม่ขัดแย้งตน เราล้วนก็เป็นมนุษย์มีหลายจุดแตกต่างล้น ส่วนใหญ่คือปุถุชน มีน้อยคนที่เมตตา หากมีเมตตาจิต ผู้คนคิดเคารพหนา พูดจริงไม่กลัวฟ้าไม่คิดมาประจบใคร ใกล้ชิดผู้เมตตาประโยชน์พาคุณยิ่งใหญ่ คุณธรรมเพิ่มพูนไปบกพร่องได้ลดลงพลัน ห่างไกลผู้เมตตาเสียหายหนาจงจำมั่น คนพาลเข้ามาพลันเดือดร้อนนั่นเรื่องมากมาย ไม่ฝึกคุณธรรมเอาแต่จำเรียนเรียนไป การงานทำไม่ได้คนเช่นไรคิดดูนา หากลงแรงภาคเพียรแต่ไม่เรียนไม่ศึกษา ถือความคิดตนพาแท้จริงหนาไม่รู้จริง วิธีการเรียนรู้ต้องตั้งอยู่ที่สามสิ่ง ใจตาปากถึงจริงศรัทธายิ่งหมั่นทำตาม เพิ่งเริ่มอ่านเล่มหนึ่งอย่าคิดถึงเล่มสองสาม เล่มนี้ไม่จบความอย่าผลีผลามอ่านเล่มใหม่ เวลาต้องมากพออ่านแล้วต่อลงแรงไป ภาคเพียรถึงที่หมายติดขัดได้กระจ่างจริง เมื่อเกิดความสงสัยรีบจดไว้อย่าปล่อยทิ้ง เรียนถามผู้รู้จริงตอบในสิ่งถูกต้องนั้น รู้จักเก็บกวาดห้องผนังต้องสะอาดพลัน โต๊ะเขียนหนังสือนั้นหมึกพู่กันวางให้ตรง หากฝนหมึกจนเบี้ยวใจลดเลี้ยวไม่เที่ยงตรง เขียนหวัดไม่บรรจงจิตเราคงมีปัญหา หนังสือจัดหมวดหมู่วางให้อยู่เป็นที่หนา อ่านจบไม่รอช้าที่เดิมพาเก็บเร็วพลัน แม้ว่าจะรีบเร่งน้องคนเก่งเก็บคืนชั้น หนังสือเสียหายนั้นซ่อมแซมกันไม่รอช้า มิใช่คำสอนปราชญ์อย่าบังอาจอ่านดูหนา บทบังสติปัญญามุ่งมั่นพาสูญเสียไป ไม่เคืองขุ่นสับสนไม่ทิ้งตนไม่ท้อใจ อริยะเมธีไซฝึกฝนได้สำเร็จเอ่ย